สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เล่นบาร์บี้ตอน ไปเที่ยวกันไหม ค่ะ อันนี้จะเป็นครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวกันเถอะ ช้า เพราะเธอตื่นได้แล้ว อ้าย ทำไมต้องปลุกเราด้วยนะ พวกบาร์บี้ ก็จะไปเที่ยวกันไง อ่ะไปสิ เดี๋ยวเราไปรีบแต่งตัวกันดีกว่า ค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วไปเราเริ่มไปเที่ยวกันเลยดีกว่า ไปเราไปนั่งรถกันเถอะ นั่งรถกันไปกันเถอะ ระหว่างถึง ก็ทุกคนได้ไปเที่ยวกัน ได้ไปดูปลา และได้ไปนั่ง นั้นได้ไปนั่งสุนัขปลอม ที่เป็นหุ่นยนต์ และทั้งเด็กๆ ได้ นั่งชิงช้าของเล่น อย่างมีความสุข วันนี้ก็จบตอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จบตอนแล้ว อย่าลืมกดซันตะไคร้ อย่าลืมกดซันตะไคร้ อย่าลืมกดซับตะไคร้ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย